สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะครับผม Zenzozay แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม House Flipper หรือว่าชื่อเกมบ้านตีนเป็ดกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็จะกลับมาทำบ้านกันเหมือนเดิมนะฮะต้องขออภัยด้วยที่อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้อยู่เล่นให้ดูกัน House Flipper นี่ใช้เวลาทำค่อนข้างจะนานนะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ลงให้ดูได้ทุกอาทิตย์นะฮะบางอาทิตย์ก็อาจจะมีหลุดๆไปบ้างโอเควันนี้เราจะมาทำภารกิจกันต่อครับผมที่เห็นเป็นแผนที่เป็น map อย่างนี้ไม่ใช่ The Sims นะฮะอันนี้คือภารกิจใหม่ของ patch HGTV ที่มากับเกม House Flipper นั่นเองนะฮะซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทมั้งถ้าจำไม่ผิดบ้านหลังที่แล้วเราทำไปเรียบร้อยเป็นบ้านหลังติดริมทะเลเนาะเดี๋ยวรอบนี้เราจะมาทำบ้านหลังนี้เลยใน map นี้มีรถบรรทุกจอดอยู่หน้าบ้านด้วยนะไม่รู้ว่าเวลาเข้าเกมมาแล้วจริงๆจะมีรถบรรทุกจอดอยู่อย่างนี้หรือเปล่านะอ่ารายละเอียดเขาบอกว่าเอสซื้อบ้านหลังเล็กหลังนี้มาเพื่อที่จะขายต่อแต่ว่าคู่รักที่จะซื้อบ้านต่อจากเขาเนี่ยมีความคิดที่จะปรับปรุงบ้านแบบไม่เหมือนกันบ้านหลังนี้เนี่ยมีเฟอร์นิเจอร์ที่สวยงามแบรนด์เนมอยู่แต่ว่ามันยุ่งเหยิงกระจัดกระจายมากเลยตอนนี้เพราะว่ามันยังปรับปรุงไม่เสร็จเอ็ดไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไงที่อีสองผัวเมียนี้มันมีหัวไม่ตรงกันนะเอ็ดก็เลยคิดว่าจะจ้างใครสักคนหนึ่งมาจัดการที่นี่สิ่งหนึ่งที่เอ็ดรู้แน่นอนก็คือเขาจะต้องมีสำนักงานที่สะดวกสบายอยู่ที่นี่ด้วย Good luck ขอให้โชคดี อ่าบ้านหลังนี้ใช้ budget อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม มี choice ให้เลือกสองข้อแล้วก็ room มีห้องทั้งหมดเจ็ดห้องนั่นเองฮะและที่เราสงสัยมากที่สุดคือรถบรรทุกที่จอดอยู่หน้าบ้านนี่ถ้าเข้าไปในเกมแล้วมันจะมีจริงๆหรือเปล่านะปกติก็เห็นมีแต่รถออดี้โง่ๆนะ เอาละครับเปิดเข้ามาในห้องนั่นไงสองผัวเมียคู่เดิมก็ยังตีกันไม่เลิกเลยฮะวิธีแก้ปัญหาแบบ Zenzozay ง่ายๆเอามีดไปคนละเล่มแทงกันให้ตายจบไปเลยนะจะได้ไม่ต้องมาเดือดร้อนคนอื่นนะต้องมาแก้ปัญหาอะไรให้โอ้บ้านนี้ก็อยู่เห็นทะเลฮะแต่ไม่ได้อยู่ติดทะเล ยังมีวิวทะเลให้ดูอยู่ก็ยังดีและรถบรรทุกที่เราเห็นก็ไม่มีนะ มีแต่ถนนโล่งๆโง่ๆนี่ประตูรั้วตรงนี้ยาวๆ และแน่นอนขยะมีทุกบ้านนี่ถังขยะถังเบ้อเร่อเลยนะแล้วก็มีกองไม้กองสูงพะเนินเต็มไปหมด คาอยู่หน้าบ้าน บ้านก็ออกทรงเรียบๆเดี๋ยวขอถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนละกันนะฮะเพื่อที่จะได้เผื่อเป็นรูป thumbnail หน้าปกสวยๆอะไรอย่างนี้โอ้ติดต้นไม้อ่ะโอเคเราจะเริ่มเก็บขยะก่อนเลยละกันนะไม่รู้จะไปเริ่มตรงไหนเอาขยะนี่แหละปัญหาหลักเลย อ่ะ ไม้เมยซองปูนโอเคเก็บข้างนอกไปแล้วดอกมงดอกไม้ไม่เอาไม่ต้องเก็บดีกว่าเขาไม่ได้มี quest ให้นะ สิ้นเปลืองเปล่าๆนี่กองขยะตรงนี้ อ่าโอเคบริเวณหน้าบ้านก็เก็บกวาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวเราเข้ามาดูตรงโซนแรกกันเลยนี่โซนแรกของห้องก็จะเป็นห้องโล่งๆเป็นห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องครัวนะอ่ามี quest โผล่มาครับเจอกับปัญหาโลกแตกฮะคุณภรรยาอยากจะได้เฟอร์นิเจอร์ที่ออกเป็นหนังแล้วก็เหล่าเฟอร์นิเจอร์ของที่ใกล้เคียงกันก็คือสไตล์แบบว่าหนังๆโบราณคลาสสิกคลาสสิกอะไรประมาณนี้นะแหมยิ้มแฉ่งมาเลยคุณนาย ส่วนคุณสามีอยากจะได้เฟอร์นิเจอร์ที่บอกแนวแบบว่า modern modern แล้วก็ให้มันดูเข้ากับสไตล์ของห้องครัวด้วย อ่า คุณชายก็ยิ้ม คุณนายก็ยิ้ม อ่า คุณชายไม่ได้เลือกใครก็จะหน้าบึ้งโอเค งั้นเอาใครดีอะเกรงใจคุณผู้ชายแล้วกันนะ คุณผู้ชายเลือกเป็นสไตล์แบบ modern นะ เราถูกคอกับ modern มากกว่า อ่า มาดูจากห้องครัวนะ ห้องครัวเขาจะออกสไตล์แบบว่า modern อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราแต่งให้ทั้งห้องมันเป็น modern modern มันก็จะดูสวย นี่ไงชุดหนังที่คุณผู้หญิงชอบถูกใจอะก็จะกองกันอยู่ตรงนี้ อีกไม่นานก็คงจะได้ขายทิ้ง เพราะว่าเราไม่เอานะ เราจะเอาแบบสไตล์ modern ตามที่คุณผู้ชาย request มา แต่ว่าตอนนี้เขา request ให้เราเก็บขยะให้หมดก่อนฮะ มาเริ่มจากการเก็บขยะเลย แถวนี้มีขยะกองอยู่ทางนั้นก็ต้องขาย อ่า ขาย ชุดของที่คุณผู้หญิงชอบนะ สองอันนี้ขายไม่ได้ รู้สึกว่าจะออกแนวสไตล์ modern อยู่แล้ว อ่ะถ้างั้นก็เก็บไว้ แล้วก็สไตล์ห้องครัวแบบหรูหรา modern modern สิ่งของที่เราจะให้ประดิษฐ์ประดอยลงไปนั่นก็คือถังสีแบบ steel grey นะ สีเหล็กเงินประมาณนี้ อ่า มาก่อนถังสีหนึ่ง แล้วก็อะไรอีกเนี่ย กระเบื้องโมเสสแบบ porcelain โอเค จัดไป น่าจะเอาไว้แถวแถวห้องครัว แล้วก็มาทาสี steel grey ก่อนนะ steel grey ก็คือสีเหล็กชอบผู้ชายแหมมันบอกว่าเกย์ก็เลยชอบผู้ชาย ไม่ใช่ คนละ grey กัน อันนี้ grey แบบ grey เทานะ สีเทาๆ อ่ะ ค่อยๆไล่สีไปฮะ เห็นไหม เราเคยพูดไว้ว่าบ้านหลังไหนที่เขาทาสีเทาๆเนี่ยจะเป็นบ้านที่ออกสไตล์ของ modern นะ ถ้า modern ก็จะต้องมีสีเทามาก่อนเลยสีแรก อาจจะแจมด้วยสีอื่นเป็นสีดำสีเขียวอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปนะเล็กน้อย อ่าเราก็หยิบสีมาทาไปเรื่อยๆเลย ไล่สีไปเรื่อยๆนะ ประตูบ้านเป็นประตูกระจกด้วยสวยงาม ออกแนวแบบ modern ได้ใจเลยทีนี้ ช่วงนี้นอกจาก House Flipper แล้วเนี่ย เราตั้งใจว่าจะกลับไปเล่น จี ที เอ แล้วนะ ก็ต้องบอกกันไว้ก่อนนะ ไหนใครที่ดูทั้ง จี ที เอ ทั้ง House Flipper ขอเสียงหน่อยเร็ว คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ อยากรู้ว่าแฟนคลับที่ดู จี ที เอ เรามีเยอะไหม ก็แบบว่าหลังๆนี่จะเล่นเกมแนวแบบว่าเอาใจเด็กๆบ้างนะ อย่าง อ่า House Flipper หรือแบบ The Sim อะไรเงี้ย บางทีก็อาจจะน่าเบื่อไปบ้างนะสำหรับคนเล่นแล้ว เพราะว่าจริงๆเนี่ย ตั้งแต่ช่อง Zenzozay สร้างขึ้นมานี่เราเอา จี ที เอ มาเล่นเป็นเกมแรกนะ และแนวเกมที่เราอยากจะเล่นก็เป็นแนวแบบว่ารุนแรงนิดนึง มีปืน มีสู้กัน มีอะไรอย่างนี้ แต่ว่าหลังๆไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอยู่ดีๆ House Flipper ถึงดันมาดัง แล้วเราก็ทำ House Flipper มาจนทุกวันนี้ได้นะ คือเหมือนช่องเราเปลี่ยนแนวเกมไปเลยอะ แต่จริงๆก็รักทั้งสองเกมนะ เอาเป็นว่าเราทำผสมผสมกันไปแล้วกันเนาะ คนดูจะได้ไม่เบื่อ ก็ดูแต่เกมเดียวอาจจะเบื่อได้นะ เพราะฉะนั้นใครที่ดูแต่ House Flipper นะฮะ แนะนำว่าให้ไปลองดูเกมอื่นบ้างอย่าง อ่า จี ที เอ หรือว่าเกม Forza Horizon โฟร์ อะไรเงี้ยที่เราเล่นนะ ก็สนุกเหมือนกันนะ แนะนำให้ดูให้ครบๆทุกเกมนะ รอดูแต่ House Flipper ก็จะได้ดูเฉพาะวันศุกร์นะฮะ ก็จะนานเกินไปนะ เดี๋ยวจะเบื่อกันซะก่อนนะ ถ้าอยากดูพิเศษก็ดูให้ครบทุกเกมเนาะ จะได้มีกำลังใจในการทำช่องทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะฮะ แบบว่าเล่นอยู่แต่เกมเดียวอ่ะ มันก็เบื่อ เอาเข้าจริงแล้วอ่ะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะ ดูเกมอื่นด้วย ว่าแต่มานั่งบ่นอะไรวะเนี่ย บ่นซะนานเชียว ทาสีจนจะเสร็จหมดทั้งห้องแล้วเนี่ยตอนนี้ โอ้โห เก็บทุกซอกทุกมุมจริงครับงานนี้ อ่า ตรงซอกประตูก็ต้องทา นี่เทาหมดละ ประตูที่เป็นประตูกระจกทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะ บ้านหลังนี้ ออกแนวสไตล์แบบว่าโมเดิร์นได้แบบโมเดิร์นจ๋ามาก อ่า ทาสีกลบปิดไป เรียบร้อย เดี๋ยวหลังตู้จะให้มันเป็นกระเบื้อง เราจะแบ่งให้รู้ว่าตรงไหนเป็นห้องครัวแล้วก็ตรงโซนไหนเป็นห้องนั่งเล่นนะ มันจะได้ดูมีสัดส่วนสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ อ้าวโอเค ทั้งสีเอามาสาดสีตรงนี้ต่อนะ แหมฝั่งนี้ยังโล่งๆอยู่ ลากมาลากมา ตรงกำแพงนี่สีเยินหมดแล้วนะ เป็นลายเป็นคลื่นเลย อ่า ลากไปลากไป บ้านหลังนี้มีกระจกนะ แต่ว่าไม่ต้องทำกระจกฮะ ปล่อยกระจกไว้เลย ใส่เองอยู่แล้ว แหมดีจริงๆ ไม่ต้องเสียเวลาทำกระจก <laughs> อ่ามา ต่อมาเราจะมาปูกระเบื้องต่อฮะ อ่า ค่อยๆแปะเข้าไป แปะเข้าไป ดูดกระเบื้องมาทีละแผ่นนะ แล้วก็แปะเข้าไป ประมาณนี้ อ่า กว่าจะแปะกันครบแต่ละอันนะ อ่า ดูดมา แปะเข้าไป หมดแล้ว อ้าว ทำไงล่ะทีนี้ อ้าว แล้วทำไมมันยังเหลือ อ่า แปะเข้าไป อ้าว แปะได้ต่อ ทั้งๆที่กระเบื้องหมดแล้ว อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว มันหยิบมาทีเดียวสิบแผ่นเลยนะ แล้วก็แปะยาวไปเลยสิบแผ่น อย่างนี้นี่เอง เพิ่งรู้ เดี๋ยวนี้ House Flipper เขาเปลี่ยนระบบแปะกระเบื้องใหม่แล้วนะ อ่า ค่อยๆไล่ไป หมดแล้ว ศูนย์แผ่น รอบนี้หมดของจริง ยังเหลือช่องว่างอยู่ฮะ เดี๋ยวเราต้องแปะกระเบื้องเข้าไปต่อ เอ่อ แล้วถ้าเราไม่แปะกระเบื้องล่ะ เปลี่ยนเป็นการลงสีแทนได้ไหม อ่า ลองดูซิ กระโดดฮะ แล้วก็ลงสี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ ตรงนี้เข้าไม่ถึงอะ กระโดดแล้วก็ทาได้ไหม ไม่ได้ กระโดดทาไม่ได้ฮะอย่างนี้ ทำไงดีอะ งั้นก็จากมุมนี้ก็ไม่ได้อีก เอ่อ ตรงนี้ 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 ไล่ตรงขอบหน้าต่างไปก่อนแล้วกัน เอาไว้เสร็จก่อน มันก็จะได้ประมาณนี้นะ ดูแหว่งๆไปนิดนึง อ่า ไม่เป็นไร เราไปทำพื้นต่อแล้วกัน แหม พื้นก็ใช้เป็นพื้นไม้ลายเสือ ไม่รู้มันเรียกลายอะไร แต่เราเรียกลายเสือนะ มันเหมือนเสือโคร่งอะไรประมาณนี้ ลายสวยๆดี อ่า จัดไปฮะ พื้นไม้ ลากไปเลย ลากไปเลยนะ เรียบร้อย สวยงาม ตอนนี้ ขายถังสีทิ้ง ขายถังสีทิ้ง เสร็จปุ๊บ เราก็จะมาเริ่มวางเฟอร์นิเจอร์กันต่อครับ นี่ห้อง Large Kitchen เลย เฟอร์นิเจอร์ชิ้นแรกที่จะต้องมาวางนั่นก็คือ โต๊ะกินข้าว โต๊ะใหญ่มากเลยโต๊ะนี้ ใหญ่แบบเบิ่มเบิ่มอ่ะ เบิ่มเบิ่มอ่ะ วางเข้าไป แล้วก็ตามมาด้วย อ่า โซฟา สไตล์เหลี่ยมๆนะ นี่มันโซฟาใน Minecraft หรือเปล่า แหม มันเหลี่ยมได้ใจเลย เอาสีอะไรดีอะ เลือกไม่ถูก สีนี้ละกัน สีเทา ให้มันเข้ากับตัวบ้านสักเล็กน้อย อ่า วางไว้ตรงแถวๆประตู นี่ตรงนี้ ให้มันไม่ไปขวางทางเข้าประตูนะ อยู่กลางๆห้องดีกว่า นี่เถิบมาหน่อย ประมาณตรงนี้เลย ให้มันได้ balance นิดนึง แล้วก็ต่อมาเอาอะไรอีกอะ เก้าอี้ เก้าอี้โต๊ะกินข้าว ทำไมมันไม่วางให้คู่กับโต๊ะกินข้าวล่ะเนี่ย อ่ะ ค่อยๆวางไปทีละตัว ขาเล็กมาก สาวๆที่ขาใหญ่ก็อย่าอิจฉาเก้าอี้กันนะ มันก็แค่เก้าอี้ฮะ อ่า โอเค เรียบร้อย ได้เก้าอี้กับโต๊ะกินข้าวมาละ ชิ้นต่อมาที่จะมาวางกันนั่นก็คืออะไรเนี่ย รูปภาพ painting gray รูปภาพสีเทา โอ้โห รูปภาพโคตรอาร์ตเลย วางไว้ตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ละกัน นี่ อยู่ใกล้ๆกับทีวี ต่อไปเป็นทีวีหรือเปล่า ไม่ใช่ เป็นรูปภาพอีกอันนึง Snowy Palace โอ้โห รอบนี้เป็นรูปภาพบอกว่าสีหิมะ จัดไป สีขาววางไว้ตรงนู้นเลย ตรงไหนมันโล่งแล้วก็วางไปนั่นแหละ ต่อมาฮะ ก็จะเป็น เอ่อ ชึบ ชั้นวางหนังสือ เอาสวย เราจะวางชั้นวางหนังสือตรงไหนดี เราจะวางไว้แถวนี้ละกัน แถวใกล้ๆกับชั้นวางเคาน์เตอร์ทีวีนะ เอามาอีกตัว ใช้สองตัวนั่นเอง เอ่อ อีกตัวหนึ่งวางตรงไหนดี ตรงนี้ดีไหมเนี่ย เออ ตรงนี้ก็ดู เอ้ย เดี๋ยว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  รู้สึกว่ามันให้มาสองตัวมันก็ต้องวางคู่กันสิ เออ นี่นี่นี่ มันจะได้ balance เดี๋ยวเอาไปวางไว้ตรงนู้นดีกว่า ย้ายไปเลยฮะ เจิบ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  ใกล้ปลั๊กไฟอีกแล้ว อ่า ต่อมาเป็นโต๊ะสำหรับรับแขก แล้วก็จะเป็น พรม พรมสีเขียวเลยเหรอ สีมันจะดูไม่เข้ากันนะ เอาเป็นสีอื่นดีกว่ามั้งเนี่ยสีเทา เออสีเทาค่อยค่อย work หน่อย เพราะว่าห้องนี้นี่แต่งมาโทนสีเทาล้วนๆแล้วนะยังไม่จบฮะใช้อีกผืนหนึ่ง เราก็จะวางไว้ตรงนี้แล้วกันอ่าโต๊ะกินข้าว หรือว่าจะวางไว้ตรงห้องครัวดีกว่าเออประมาณนี้สวยดี ต่อมาก็จะเป็นของชิ้นสุดท้ายนะเมื่อกี้เห็นอยู่ เป็นพรมอีกแล้วฮะ พรมขนาดยาววันนี้ เอาไปวางตรงไหนดีเนี่ย ตรงนี้ หรือว่าจะเป็นแถวๆ ตรงนี้ หรือว่าจะเอาไว้ตรงกลางห้องแม่งเลยแล้วกัน เอาเป็นพรมโยคะไปเลยนะ จะเช็ดห้องก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นพรมโยคะก็ได้นะ เอาไว้เล่นโยคะอะไรก็ว่าไป เออเอาพรมเช็ดเท้ามาเล่นโยคะตลกละ อ่าโอเค ต่อมาเราก็จะมา กลับมาปูกระเบื้องเหมือนเดิมครับ เนื่องจากว่ามันดูแหว่งแหว่งไปจริงๆอ่ะ มันดูไม่สวย เราแปะให้มันครบๆไปเลยจะดีกว่านะ อ่า ค่อยๆไล่แปะไปครับ อ่า แปะแปะเข้าไป เหลือสามแผ่นสุดท้าย เหลืออยู่สองแผ่นนะ อ่า พอแปะได้อยู่ แปะต่อไป ตรงนู้นแปะได้ไหม เหมือนจะไม่ได้แล้วอ่ะดูดมาอีกห้าแผ่นตอนนี้ สงสัยต้องเอาตู้ออกครับ มันวางไม่ได้อ่ะ ฝั่งนี้ได้ไหมเออได้อีกแผ่นหนึ่ง ฝั่งนู้นไม่ได้แล้วอ่ะ ไม่ได้แล้วเห็นไหมมันยังแหว่งอยู่เลยอ่ะ มันยังไม่สมบูรณ์นะ ได้อีกเหลืออีกแผ่นหนึ่ง แผ่นหนึ่ง เอาได้สิ เร็วกระโดดเย้งๆไม่ได้ ย้ายตู้ก็ได้จบง่ายดี มานี่เลยตู้ เออเนี่ยแหละ มีพื้นที่ว่างแล้ว แล้วเราก็แปะเข้าไปฮะ ชึบเรียบร้อย เหลือสองแผ่นสุดท้าย แต่ว่าตอนนี้ห้องเราเสร็จสิ้นแล้ว เราปูกระเบื้องไปครบหมดทุกแผ่นแล้ว อ่าดูสวยเลยนะ โทน modern สีเทาๆ เทาขาว บ้านหลังนี้เป็นเทาขาว มาเปิดไฟสิ โอ้โห มีไฟให้สองดวงทั้งห้อง แล้ว chandelier หรือว่าอะไรดาวไลท์อะไรไม่มีติดตรงบริเวณรับแขกหน่อยเหรอ เออทีวีก็ไม่ต้องเอา เออแปลกเนาะบ้านหลังนี้ โอเคโอเคเขาอยากอยู่มืดๆนะ ถ้าเราจะติดให้เขาก็จะเปลือง budget อีก เดี๋ยว budget หมดแล้วเราจะ แต่งอะไรต่อไม่ได้ เออห้องน้ำสวยว่ะ ห้องน้ำเขาเข้าท่านะที่นี่ อ่าห้องต่อมาก็จะเป็น ห้องนอน นี่ห้องนอนก็โอ้โหโคมไฟก็สวยอยู่แล้วนะ มาเป็นแบบว่าทรงเพชรเลย เปิดไฟซิ ก็จะออกสีประมาณขาวๆชมพูชมพูประมาณนี้ เข้ากับเตียงเขาได้ดี แต่ว่าห้องนี้เขา request มาว่าไม่เอาเตียงแบบนี้ เขาจะให้ขายเตียงรูปหัวใจทิ้ง เปลี่ยนเป็นเตียงทรงเหลี่ยมๆแทน เลือกหมอนเลือกอะไรได้ แต่ว่าจะทำเป็นสีกรมท่า สีออกน้ำเงิน modern modern นิดนึงไง วางไม่ได้ครับ ติดหัวเตียง สงสัยเตียงนี้จะใหญ่กว่าเตียงที่แล้ว จริงๆรูมันก็น่าจะใส่ได้นะ แต่ทำไมมันไม่ได้ไม่รู้ อ่าโอเค ขยับตู้หน่อยแล้วกัน แล้วก็ยัดเตียงมันเข้าไป อื้อ ยัดเข้าไป ประมาณนี้ เรียบร้อย สวยงามเลย ให้มันเว้นว่างนิดๆหน่อยๆ พอได้อยู่นะ ห้องเขาดูแบบว่า modern ได้ใจมาก อ่า ต่อมาเขาจะให้เพิ่มผ้าม่านเข้าไปนะ อ่า ผ้าม่านก็จะเป็นแบบว่า มัน เอ่อ มันมีอันเล็กแล้วก็อันยาว เอ้ย อันเล็กกับอันสั้น เอ้ย อันยาวกับอันสั้น เออ ถูกแล้ว โอเค มาใส่เข้าไป อันนี้จะเป็นอันยาว อันสั้นก็จะเป็นอันนี้ จะอยู่หน้าต่างอันเดียวนะ ก็จะใช้เป็นสีเดิมฮะ สีขาวมา รอบนี้ไม่ใช้สีเทาละ เพราะว่ามันตัดกับสีเทาอยู่แล้วไง นี่ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านสีเทาตัดกับสีขาว สวยๆ โอเค ห้องนอนเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ เราไปดูห้องต่อไปกันเลยดีกว่าฮะ ห้องต่อมาที่เข้ามาก็จะเป็นห้อง เอาละ เจอสองผัวเมียคู่นี้อีกแล้วฮะ ตามมาตีกันในห้องนี้ต่อ เมียบอกว่าเมียอยากจะได้บ้านที่มีประวัติศาสตร์ เขาจะวางด้วยโคมไฟ chandelier แล้วก็ตกแต่งให้ห้องออฟฟิศเนี่ยมีสไตล์ที่ดูแตกต่าง ส่วนผัวบอกว่ามันใหญ่เกินไปสำหรับการออกแบบนะฮะ เราต้องแทนที่ด้วยอะไรบางสิ่งที่มันอันเล็กๆกระทัดรัด มันจะได้ดูแบบว่าไม่แออัดเกินไป เราเลือกตามเมียแล้วกัน อ่ะโอเค ตามผัวบ่อยแล้วตามเมียบ้าง เขาบอกว่าให้รีมูฟอะไรออกเนี่ย ไม่ใช่เก้าอี้ ไม่ใช่โต๊ะ ไม่ใช่ประตู ตู้ก็ไม่ใช่ ให้เอาอะไรออก อ๋อ โคมไฟ โอเค เอาโคมไฟออกกันนะ เสร็จปุ๊บก็เราจะมาตกแต่งกันด้วย โคมไฟ chandelier ขนาดใหญ่ฮะ จัดไปเลยสีเทา นี่ให้มันออกแนวสไตล์แบบ modern ไปด้วย โอ้ใหญ่มาก อันเบลเลอร์เลย chandelier นี้ แล้วก็ตามมาด้วย พรม สีเทาเหมือนกันฮะ พรมเหมือนกับในห้องนั่งเล่นเลย นี่ต้องโดดขึ้นมาบนโต๊ะ แล้วก็วางให้มันดูกึ่งกลางนิดนึง ก็จะได้ประมาณนี้ อ่า ขยับโต๊ะนิดนึงนะ ไม่ต้องขยับดีกว่า ให้มันเข้ามุมเดิมไปดีแล้ว มันจะได้ไม่เกะกะ โคมไฟอีกแล้ว chandelier อันบนยังไม่พออีกเหรอเนี่ย อันเบลเลอร์แล้วนะ โอ้โห อลังการมาก งานเมียนะอันนี้ ยกเครดิตให้เมียเลย เมียชอบอะไรที่มันใหญ่ๆยาวๆ อ่า ห้องสุดท้าย เราก็จะทุบผนังตรงนี้ฮะ แล้วมันก็จะกลายเป็นห้องไปใช่ไหม ต้องมีห้องอะไรอีกแน่นอน อ่า ทุบไปก่อน โอ้โห นี่ไง มีทางลงไปใต้ดินครับ หลังจากที่ทุบกำแพงนี้ไปแล้วเนี่ย เขาก็ได้พบกับห้องทำงานเก่าของคุณปู่ ซึ่งเขาเป็นนักบัญชีอยู่ที่นี่นะ แล้วก็มีเอกสารจำนวนมากเลย ที่อยู่ในบ้านหลังนี้ มันมีเรื่องราวทั้งหมดอยู่ที่นี่ พวกเราเนี่ยต้องการห้องทำงานที่มีพื้นที่มากยิ่งขึ้น แต่อย่างแรกเลยเนี่ย เราต้องเคลียร์ไอ้พวกกล่องกระดาษทั้งหมดที่อยู่ใต้ดินนี่ทิ้งออกไปซะก่อนนะ ก่อนที่เราได้เริ่มทำอย่างอื่นได้ อ่ะโอเค เรียบร้อย เราจะลงไปชั้นใต้ดินกันครับ เพื่อไปดูกันว่าชั้นใต้ดินมีประวัติศาสตร์อะไรอยู่บ้าง สิ่งแรกที่พบเจอเลยนั่นก็คือ กล่องกระดาษเอกสารจำนวนมหาศาลที่กองกันอยู่ชั้นใต้ดินนี่เองนะ เราคงต้องเก็บไปทิ้งก่อน อ่า มันเกะกะขวางหูขวางตามากเลย เก็บเก็บถุงขยะก็มี โอ้โห กล่องนี่เต็มไปหมด เอกสารเอกสาร อ่า เก็บไปทิ้ง เก็บเก็บให้หมด เก็บให้หมด นู่นอีก กล่องกล่อง โอเค เสร็จปุ๊บก็จะเหลือโต๊ะกับโซฟานะ โอ้ยยังไม่หมด เศษขยะยังเหลืออยู่บ้าง เขาบอกว่าให้ขายโต๊ะกินข้าวทิ้ง แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ย เอ่อ นี่ตู้ ตู้ก็ขายได้ แล้วก็ steel garage โอเค ตอนนี้เหมือนเขาจะให้เราทำพื้นให้มันเป็นสีขาวนะ แต่ก่อนอื่นเราจัดวางไอ้พวกนี้ก่อนดีกว่ามั้งเนี่ย เราควรที่จะวางให้มันดูมีระเบียบเรียบร้อยนิดนึง อ่า นี่ เป็นโซนของห้องนั่งเล่นไป มา ปูพื้นฮะ พื้นใช้เป็นพื้นสีขาว ขาวๆอยู่นะ อ่า ชอบอะไรขาวๆนะ ลากยาวมาถึงนี่ เราก็ลากนี่ปิดมาอีก โอเค เรียบร้อย เอิ่ม ต่อไปเขาบอกว่าเขาต้องการโคมไฟ โอ้โห โคมไฟ chandelier แบบใหม่อีกแล้วครับพี่น้อง แหม มาในแผ่น HGTV นี่เองนะ สวยงาม เหมือนลูกตะกร้อ อะไรเนี่ย โต๊ะสนุก จะวางยังไงครับพี่ โอ้โห โต๊ะสนุกต้องใช้พื้นที่เยอะมากเลยนะเนี่ย อ่า วางไว้ตรงนู้นก่อนแล้วกัน ก็มาขยับเก้าอี้มาตรงนี้ แล้วก็ขยับเก้าอี้อีกตัวหนึ่ง ยัดไว้แถวๆนี้แล้วกัน อ่า แล้วก็โต๊ะสนุกครับ เคลื่อนย้ายวางตรงนี้ กลางห้องไปเลย ชิ้นสุดท้ายที่เขาต้องการก็คือโต๊ะบอล โต๊ะบอล นี่ก็ใช้พื้นที่เหมือนกัน อ่า เอียงๆไว้ตรงนี้แล้วกัน แหมดีนะเนี่ย เผื่อพื้นที่ไว้เรียบร้อย Complete the job เสร็จภารกิจแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำแค่นี้เองเหรอวะเนี่ย นึกว่าบ้านหลังจะใหญ่กว่านี้เนี่ยเราเพิ่งทำไปแค่ สามห้องเองนะ เนี่ยเปิดไฟซิ โคมไฟไม่ค่อยสว่างเลยอะ เห็นมีไฟเยอะอย่างนี้นึกว่าจะสว่างกว่านี้นะ ที่ไหนได้ ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะ แต่ก็พอได้อยู่ ด้วยความหรูหรา อ่า ด้านบนก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย นี่ก็ chandelier แบบมืดๆ ห้องข้างนอกนี่ยิ่งมืดเลยนะ มืดแบบไม่มีไฟอะไรเลยอะ เดี๋ยวเรามาเดินสำรวจรอบตัวบ้านดูสักหน่อยแล้วกันนะว่ามีอะไรให้เราซนกันอีกบ้างฮะ หน้าบ้านนี่ดูเป็นสนามหญ้าโง่ๆนะ แล้วก็หลังบ้านเฮ้ย มีหลังบ้านด้วย เดี๋ยวไปดูสักหน่อยดีกว่า หลังบ้านมันมีอะไรบ้างนะ มีทางประตูทะลุไปหลังบ้านด้วยใช่ไหมเนี่ย โอเคมีนะ นึกว่าไม่มีซะแล้ว หลังบ้านก็เป็นพื้นที่โล่งๆนะ เนื่องจากว่าแพท HGTV นี่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับแพทของ Garden Flipper นะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีของอะไรที่มันเกี่ยวกับสวนอยู่ข้างนอกเลย นอกจากเราจะตกแต่งเอง แต่ก็อีกเดี๋ยวมันก็จะเปลือง budget ที่เขามีมาให้นะ เพราะฉะนั้นเราก็เอาแค่นี้พอละ เราก็สำรวจทุกมุมในบ้านแล้วเนาะ คงไม่มีอะไรแล้วแหละ ได้เวลา ประเมินกันนะฮะว่าบ้านจะออกมาสวยงามขนาดไหน อ่าได้เงินมาทั้งหมด สองแสน กว่าบาทนะ โซนที่หนึ่งแหวเปลี่ยนเป็นโซฟาแล้วก็โต๊ะห้องครัวสุดสวย นี่ ชั้นล่างก็กลายเป็นโต๊ะสนุกกับโต๊ะบอล อันนี้เป็นห้องทำงานแหมมีไฟ chandelier สวยงามเลย หน้าบ้านก็สะอาดเรียบร้อย ฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ เรียบร้อย สวยงาม จบ หมดแล้วทุกมุมในบ้านของเรานะ มีภาพ before after ให้ดูปิดท้ายเราเลยไม่ต้องมาทำเอง เอาละครับ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับบ้านในแพทของ HGTV ในบ้านหลังที่สองนะ ก็ออกมาสวยงามมากน้อยแค่ไหน คอมเมนต์บอกกันได้นะ ใครเพิ่งมาดูครั้งแรก อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กด subscribe นะฮะ ส่วนใครดูอยู่แล้วชอบใจกันก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปละครับ วู้ฮู้